สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับ ตอนนี้เกจิอื่นมาเยอะแล้วครับนะใช่ฮะนะคุณวีก็คงจะจับจับอารมณ์อยู่นะครับนะปีนี้ผมว่าเป็นปีของเกจิหลากหลายฮะ น่าจะเป็นเป็นเกจิหลากหลายที่จะเข้ามานะฮะแล้วผมผมอยากจะให้ท่านเนี่ยท่านที่ท่านเป็นนักนักสะสมเนี่ยให้ท่านเปิดใจกับเกจิหลากหลายหน่อย นะครับผมอยากให้ท่านเปิดใจกับเกจิหลากหลายอย่าอย่าไปปิดกั้นตัวเองว่าจะต้องเป็นจะต้องเป็นเกจิกระแสเท่านั้นถึงจะได้เงินนะฮะ นะเกจิหลากหลายก็อาจจะได้เงินนะครับบางทีเนี่ยเกจิองค์นี้เนี่ยนะคนไม่ค่อยเล่นน่ะแต่ท่านไปจับมาแล้วเกิดชาวชาวต่างประเทศเขาเล่นน่ะนะครับหรือมีกลุ่มกลุ่มคนเล่นเนี่ยท่านได้เงินนะฮะ ท่านได้เงินฉะนั้นท่านอย่าไปไปปิดโอกาสกับเกจิที่ที่ไม่ใช่กระแสนะครับนะเพราะว่าเกจิบางองค์เนี่ยนะครับเกเกจิที่ไม่ใช่กระแสก็จริงนะครับแต่กลุ่มเขาเนี่ยแน่นนะกลุ่มเขาแน่นแล้วการประชาสัมพันธ์เขาถึงหรือดีจำนวนพระเขาสร้างไม่เยอะเนี่ย นะจากพระราคาสองร้อยอาจจะเป็น สองพัน ได้นะครับถ้าท่านไปเช่าไปเช่ามาทั้งสี่ซ่าห้าองค์ สองพัน ก็เป็นหมื่นนะฮะ นะอย่างนั้นก็ก็ยังดีกว่าที่ท่านมานะมาเช่าพระกระแส สองร้อยจองสามเดือนจองหกเดือนอย่างเงี้ยนะครับมันก็นะมันก็ต้องคิดหนักอะอย่างนั้นนะนะฮะอย่างนั้นนะมันอาจจะต้องคิดหนักเพราะว่าเงินของท่านไปจมอะนะฮะไปจมแล้วออกมาเนี่ยถ้าออกมาพระเดินไปก็ดีถ้าออกมาแล้วพระไม่เดินล่ะ ไอ้นั่นยิ่งหนักไปกว่ากว่าเกจินะธรรมดาทั่วไปนะท่านท่านเปิดใจหน่อยฮะผมอยากให้ท่านเปิดใจไปกับเกจิองค์อื่นๆด้วยนะฮะ นะท่านไปศึกษาเกจิองค์อื่นเนี่ยยังมีอีกเยอะเลยอีกหลายองค์เลยนะท่านเห็นเนี่ยฮะหลวงหลวงพ่อเอื้อนวัดวังแดงใต้เนี่ยเนี่ยอย่างเนี้ยก็น่าสะสม นะครับนะอย่างเนี้ยก็น่าสะสมนะเกจิหลายๆองค์เนี่ยนะฮะ นะก็น่าสะสมไปดูฮะอย่าง อย่างตอนนี้เงียบๆหน่อยเนี่ยนะครับแต่นะในกลุ่มลูกศิษย์ก็ไม่ธรรมดาอย่างพ่อชำนาญวัดบางกุดีทองตอนนี้ท่านอยู่วัดชินวรารามเนี่ยนะพระอาจารย์มหาสุรศักดิ์พระอาจารย์อิฐอย่างเงี้ยนะท่านเปิดใจไปลักษณะแบบนี้หน่อยนะครับ นะแบบเนี้ยก็ยังมีเกจิอีกเยอะนะครับนะท่านเปิดใจไปไปยอมรับอย่างเนี้ยนะก็จะมีจะมีวัตถุมงคลที่ไม่ซ้ำอ่ะไม่ซ้ำไปซ้ำมาที่นักสร้างจะโยกกันนะโยกกันแบบแบบคันเกียร์แบบเนี้ยฮะนะโยกกันเป็นคันเกียร์เลยก็คือเอาเกจิองค์นี้มาใส่องค์นี้เกจิองค์นี้ไปใส่องค์นี้ท่านจะให้เขาโยกกันแบบเนี้ยเหรอฮะนะท่านไม่คิดจะเปลี่ยนไปเกจินะองค์อื่นให้ ให้วัดนะอื่นๆที่เป็นนักสร้างคนอื่นเขาได้เขาได้เปิดเผยตัวเองบ้างเหรอครับนะอย่างที่อื่นเนี่ยเขาก็มีนักสร้างในกลุ่มนะครับเขาจะได้เปิดเผยตัวเองบ้างอย่างเกจิในในสายของสมุทรสาครสมุทรสงครามเนี้ยนะอย่างเนี้ยเขาก็มีนักสร้างในกลุ่มของสมุทรสาครสมุทรสงครามเนี่ยให้เขามานะเปิดบ้างไม่ใช่ว่าอยู่ในกลุ่มเดิมๆนะที่เป็นนักสร้างเดิมๆแล้วโยกกันไปโยกกันมาโยกกันไปโยกกันมาจนท่านปวดหัวอยู่ทุกวันเนี้ยท่านยังอยากจะปวดหัวต่อหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้นะถ้าท่านอยากจะปวดหัวต่อก็ไม่เป็นไรฮะนะเพราะว่าเขาก็จะโยกโยกอยู่แบบเนี้ยนะอาจจะโยกองค์นี้ไปหาองค์นี้นะพอมีองค์อื่นก็โยกไปอีกโยกไปอีกโยกไปอีกนะครับท่านก็อาจจะเล่นนะเล่นพระในสายโยกเนี่ยก็โยกกันไปโยกกันมาโยกกันไปโยกกันมาอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ นะคุณวีนะครับคุณสมศักดิ์ ตอนนี้หลวงปู่บุญมาที่ขอจัดสร้างกี่รุ่นแล้วครับน่าจะร้อยกว่านะฮะผมว่าไม่ไม่รู้ว่าจะถึงสองหรือเปล่านะแต่เท่าเท่าที่อาทิตย์กว่าๆเนี่ยก็มานะก็มาร้อยกว่าแล้วนะเท่าที่เห็นนะ นะจากเดิมก็ก็หลักหลักสิบอ่ะแล้วก็มาเป็นหลักร้อยนะฮะ นะมาเป็นหลักร้อยอ่ะนะฮะ คุณปฐมนะคุณปฐมพงศ์ต้องขยับครับให้คณะศิษย์และคนเล่นมีตัวเลือกบ้างนะเนี่ยฮะถูกต้องฮะมันต้องให้ต้องให้คนเล่นเนี่ยมีตัวเลือกบ้างไม่ใช่ไปซ้ำซ้ำซ้ำอยู่อย่างเดียวนะฮะต้องมีตัวเลือกบ้างนะฮะ คุณแอปเปิล อาจารย์แก้ววัตโกท่านเก่งไหมครับนะคุณแอปเปิลนะคุณแอปเปิลผมเคยตอบนะผมเคยตอบว่าความเก่งไม่เก่งเนี่ยนะในเรื่องของอาจารย์แก้วเนี่ยนะฮะอาจารย์แก้วนะเอาเข้าจริงท่านก็ไม่ใช่ลูกหม้อของของสายของหลวงพ่อรวยนะไม่ใช่ลูกหม้อแต่ว่าท่านมาพัฒนาวัดเนี่ยท่านพัฒนาได้ดีมากเอางี้ดีกว่า ท่านพัฒนาได้ดีมากแล้วเป็นพระที่ผมบอกว่านะการมาของพระอาจารย์แก้วเนี่ยทำให้วัดตะโกมีสีสันมาก ยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วนะพอวัดดังมากๆเนี่ยยังไงซะนะครับอาจารย์แก้วก็ต้องเป็นเกจิ นะครับต้องเป็นเกจิจะต้องมีคนนิมนต์นะไปปลุกเสกไปอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าเก่งไหมเนี่ยถ้าถามทางด้านการพัฒนาท่านเก่งอยู่แล้วนะครับแต่เรื่องคาถาอาคมวิชาอะไรเนี่ยนะร่ำเรียนมาจากไหนเนี่ยต้อง ต้องศึกษากันอีกทีนะครับศึกษากันอีกทีผมผมคงไม่ใช่หน้าที่ของผมที่จะไปบอกว่าเก่งไม่เก่งนะฮะ นะว่าผมก็ไม่ได้สัมผัสกับอาจารย์แก้วนะครับแต่ผมว่าน่าจะเก่งไม่เก่งเดี๋ยวเขาก็จะมีน่าจะมีคนพูดออกมามีประวัติออกมามีอะไรออกมาแล้วท่านก็คอยติดตามแล้วกันแล้วก็จะได้คำตอบว่านะพระอาจารย์แก้วเนี่ยเก่งหรือไม่อย่างไรแต่ที่รู้เนี่ยเรื่องของการพัฒนาวัด เรื่องของนะการเข้าถึงผู้คนเนี่ยพระอาจารย์แก้วทำได้ดีนะครับของวัดตะโกนะครับ คุณนะคุณนะร่วมกตัญญูสวัสดีครับคุณพุทธินันท์สวัสดีครับอาจารย์คุณกิติพงศ์สวัสดีครับอาจารย์คุณอุดมศักดิ์สวัสดีครับอาจารย์นุชาคุณกิติพงศ์จริงสุดๆครับคุณนักรบสวัสดีครับอาจารย์คุณประพันธ์ใช่เลยครับอาจารย์คุณวีระเดช สวัสดีครับอาจารย์พูดถูกต้องเลยครับผมคุณบพิตรต้องเปลี่ยนแปลงและเอาของดีที่สุดให้ผู้บูชาครับณตอนนี้เนี่ยผมบอกว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเรานะฮะที่เราเห็นอะไรเยอะๆแบบเนี้ยผมว่าเป็นเป็นเรื่องดีที่เราจะได้ได้มีโอกาสตัดสินใจว่าเราจะเช่าที่ไหนอย่างไรเนี่ยนะครับนะคือสมัยเมื่อก่อนเขาจะเป็นการผูกขาดนะประเทศไทยก็อยู่อยู่อยู่กับการผูกขาดนี่แหละนะคนนู้นผูกขาดคนนี้ผูกขาดที่ทำแต่ตอนนี้เนี่ยการผูกขาดในวงการพระเนี่ยมันผูกขาดไม่ได้นะเขาก็ทำกันนะเมื่อทำกันเยอะเนี่ยเราก็มีโอกาสเป็นผู้ตัดสินเราจะเห็นงานสวยไม่สวยของแต่ละที่แต่ละที่ผมว่าเป็นประโยชน์กับเรานะฮะก็อยู่ที่เราเนี่ยเราจะยอมรับไหม ยอมรับความเปลี่ยนแปลงแล้วยอมรับเผื่อใจให้กับทีมคนอื่นไหมบางทีเราก็ไปยึดติดกับทีมเดิมๆนะยึดติดกับคนเดิมๆโอ้ยคนนี้นะเราก็มันจะเหมือนกับแบบเนี้ยฮะมันเหมือนกับช่วยกันอะ โอ้ยคนนี้เขาเคยช่วยเหลือเราเราต้องช่วยเหลือเขาเราต้องช่วยเหลือเขาเขานะเราเคยได้เงินจากเขาเราต้องช่วยเหลือเขาสินะเขาออกมาเราต้องต้องเชียร์ต้องช่วยแต่อย่าลืมนะครับการเชียร์การช่วยเนี่ยมันต้องมีจริงแต่ว่าถ้า ถ้ามันมันทำทำอะไรซ้ำๆแล้วทำอะไรเรื่อยๆแล้วไม่มีการพัฒนาการเชียร์การช่วยของคุณเนี่ยมันเหมือนยาพิษนะฮะ นะมันเหมือนยาพิษนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านจะเชียร์จะช่วยนะมันเป็นสิทธิ์ของท่านที่ท่านจะเชียร์จะช่วยเพราะเคยได้เงินได้ทองกันมาเนี่ยนะครับแต่ว่า ท่านก็ต้องเป็นห่วงลูกค้าท่านด้วย นะลูกค้าท่านด้วยเพราะว่าท่านเนี่ยอยากจะเชียร์จะช่วยแต่ลูกค้าท่านเนี่ยเงินน่ะ ซึ่งเขาไม่ใช่ไม่ใช่ท่านนี่จะเชียร์จะช่วยอ่ะเขาต้องเอาไปขายอ่ะเขาต้องไปขายเขาจะเชียร์จะช่วยตัวเขาเองอ่ะ เขาจะหาให้กับตัวเขาเองอ่ะถ้าท่านไปเชียร์ไปช่วยแล้วท่านก็มาดังมาดันให้ลูกค้าเอาอย่างเงี้ยนะมันก็ไม่มันก็ไม่แฟร์กับลูกค้านะครับนะท่านจะเชียร์จะช่วยโดยเอาเงินลูกค้ามาเชียร์มาช่วยเนี่ยนะท่านท่านก็บอกลูกค้าหน่อยนะครับนะท่านพูดไปตรงๆเลยก็ได้นะครับบอกลูกค้าเลยบอกว่ารุ่นเนี้ยจริงๆรุ่นรุ่นเนี้ยผมนะอยากเชียร์อยากช่วยเขาดูซิว่าลูกค้าเขาจะเอาไหมนะฮะนะบอกกับเขาไปอย่างนั้นนะไม่ใช่มาบอกนะฮะพอพอบอกว่าบอกเอ้ยเดี๋ยวผมเชียร์ผมช่วยนะครับแต่ไปบอกกับลูกค้าโอ้ยรุ่นนี้ดีนะดีเขาทำดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะไอ้นั่นเนี่ยนะครับโอ้ยคุณเอาจองไปเถอะเดี๋ยวดูยอดออกมาเนี่ยคุณหาไม่ได้หรอกยอดแบบเนี้ยนะครับพอเอาเขาจริงนิ่งสนิทสิใส่หน้าอย่างเงี้ยนะครับมันเหมือนกับคุณก็ไปหลอกลูกค้าเขาอีกทีนะนั้นคุณจะเชียร์จะช่วยอะไรใครเนี่ยคุณดูด้วยว่าลูกค้าคุณเนี่ยนะเขาไหวไหมนะครับนะไม่ใช่ว่าคุณบอกเออพรรคพวกกันต้องเชียร์ต้องช่วยกันเนี่ยนะมันไม่ใช่นะคุณต้องดูนะตลาดพระมันมันมันต้องดูความเป็นไปของตลาดด้วยจะเชียร์จะช่วยอะไรกันมันก็นะมันก็ต้องดูฮะ นะให้ตลาดมันเคลื่อนไปได้ด้วยนะไม่ใช่ว่าเอาแต่อารมณ์ตัวเองว่าจะไปเชียร์ไปช่วยกันอย่างเดียวนะครับแล้วตลาดมันไม่เดินเนี่ยนะฮะ คุณ นะคุณวีระเดชนะครับคุณบพิตรต้องเปลี่ยนแปลงนะคุณปฐมพงษ์หลวงปู่นิ่มขยับแล้วครับนะหลวงปู่นิ่มนะวัดพุทธมงคลอยู่สุพรรณคุณชัดชัยใช่ครับรุ่นอายุวัฒนมงคลเพิ่งเจิมบล็อกและเสกนำเลิกวันนี้ครับนะก็หลวงปู่นิ่มถามว่าน่าสนใจไหมก็น่าสนใจอยู่นะครับ จริงๆหลวงปู่นิ่มเนี่ย เป็นเกจิที่เขานะ นักสร้างเนี่ยนะเขาขยับมานานแล้วนะครับหลวงปู่นิ่มเนี่ยมีนักสร้างเขาขยับจริงๆขยับก่อนหลวงพ่อรวยมาตพุทธอีกนะ นะถ้าความจริงแล้วขยับก่อนนะหลวงพ่อรวยเนี่ยมาขยับแรงที่หลังเนี่ยเริ่มขยับแรงนะฮะ แต่พอพอมาดูกันจริงๆไอ้ที่ขยับแรงมากที่สุดก็ก็กลับไปกลับกลายเป็นหลวงปู่บุญมาไปนะครับเพราะว่ามันไปโดนโควิดที่ทางระยองเนี่ยมันเลยทำให้ขยับแรงไม่ได้นะพอขยับแรงมาขยับแรงที่หลวงปู่บุญมานะครับละเขาก็เลยเหมือนกับว่ามันเหมือนโดนช็อตน่ะนะพอไปหลวงปู่บุญมาคึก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 คักกันใหญ่เลยฮะคึกคักกันได้พักเดียวนะมันเหมือนกับมันโดนช็อตยังไงไม่รู้มันเลยหยุดไปหมดเลยนะหยุดทั้งหลวงพ่อรวยหยุดทั้งใครต่อใครหยุดหมดเลยเพราะว่ารอ แล้วรอเนี่ยพอมันรอพอกลับมามองเอ้ยทำไมทำไมหลวงพ่อพัดถึงกลับมาคึกคักอยู่อีกอีกเหมือนเดิมอีกล่ะ <laughs> มันก็เลยมาตั้งคำถามในใจอีกว่าเฮ้ยจะเอายังไงเนี่ยนะตอนแรกหลวงพ่อพัดว่าจะว่าจะหายหายแล้วนะอยู่ๆหลวงพ่อพัดกลับมาคึกคักแล้วเราจะเอายังไงกันต่อไปก็ยังถามถามกันอยู่เนี่ยว่าจะเอายังไงกันต่อไปจะเดินหน้าหลวงปู่บุญมาแล้วก็จะไปหลวงพ่อรวยแล้วก็จะมาหลวงปู่นิ่มหรือจะเอายังไงกันดีแต่ที่รู้เนี่ยว่าจะไปหลวงพ่อทองเขาก็ไปกันเยอะแล้วนะครับหลวงพ่อทองเนี่ยนะเขาก็ไปกันเยอะแล้วนะเอานะตอนนี้ก็มาดูกันว่า อะไรตรงไหนที่เขาจะไปกันแบบหนาแน่นนะฮะนะเดี๋ยวต้องดูฮะน่าติดตามครับน่าติดตาม คุณพุทธินันท์จ่ายค่าแกะบล็อกถูกลงครับอาจารย์นะครับ <laughs> รู้ๆกันอยู่แล้วกันนะฮะนะคุณ อิทกรเหรอครับจริงครับนะอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับคุณสมนะสมศักดิ์ถูกต้องถูกประเด็นมากเลยครับ นะคุณกิตติศักดิ์ นะ ตอนนี้หลวงพ่อพัดคนเริ่มเก็บปีลึกกันแล้วครับอาจารย์นะฮะนะก็ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นฮะเริ่มมีการขยับเก็บปีลึกๆกันแล้วนะฮะนะเพราะว่าหลวงพ่อพัดเนี่ยยังไงก็เล่นฮะ นะยังไงก็เล่นแต่ว่าเราจะเล่นถูกรุ่นหรือเปล่า นะเราจะเล่นถูกรุ่นหรือเก็บถูกรุ่นหรือเปล่าไอ้ตรงเนี้ยผมว่าการแนะนำก็แนะนำกันลำบากนะ นะอย่างหลวงพ่อพัดเนี่ยเราจะเก็บถูกรุ่นหรือเปล่านะครับแต่ผมเชื่อว่ายังไงหลวงพ่อพัดเนี่ยเขาก็เล่น นะเพราะว่าฐานท่านเนี่ยฐานของท่านเนี่ยเหมือนหลวงพ่อคูณแล้วตอนนี้ฐานท่านกว้างมากคนรู้จักเยอะมากไงแล้วก็ยังยังหลวงพ่อพัดยังไม่ไปถึงล่างนะข้างล่างนะฮะยังไม่ถึงนะครับใครก็บอกว่าเนี่ยหลวงพ่อพัดเนี่ยนะหลวงพ่อพัดเนี่ยกระจายไปหมดแล้วเนี่ยยังไม่ถึงข้างล่างนะหลวงพ่อพัดเนี่ยยังอยู่ข้างบนข้างบนอยู่เลยนะเนี่ยยังอยู่ที่คนนะคนตัดคนจองอยู่ยังไม่ลงไปถึงคนที่บูชาจริงๆนะ ยังลงไปหาคนที่บูชาจริงๆเนี่ยน้อยมากเลยนะครับ น้อยมากแต่ถ้าท่านท่านสามารถจะทำให้ลงไปถึงคนบูชาจริงๆแบบหลวงนะอย่างอย่างหลวงพ่อคูณอย่างเงี้ยอันนั้นถึงคนบูชาจริงๆนะฮะนะคนแห่กันไปนะครับนะแล้วก็ไปเช่าเช่าเช่านั่นมันถึงคนบูชาจริงๆแต่หลวงพ่อพัดยังไม่ถึงฮะยังอยู่ยังอยู่บนบนอยู่นะยังมีการตัดกันอย่างงุ้นอย่างนี้อยู่นะครับยังไม่ลงไปถึงข้างล่างแต่เชื่อว่าต้องลงฮะสักวันหนึ่งก็ต้องลงไปถึงคนข้างล่างเนี่ยคนที่เขาไม่ได้ นะเขาไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นแบบเก็งราคาเขาเล่นเอาพุทธคุณน่ะนะคนล่างๆเนี่ยเช่าองค์สององค์สามองค์สี่องค์เนี่ยถ้าพวกนี้ขยับขึ้นมาเนี่ยนะครับ หลวงพ่อพัดยังไปได้เยอะเลย นะยังไปได้เยอะแต่ตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยที่ขยับกันเนี่ยด้านบนจะขยับกันมากนะท่านไปดูเนี่ยด้านบนเขาจะขยับกันมากเลยเพราะพวกศูนย์ศูนย์จองพวกอะไรเงี้ยเขาก็จะขยับกันแต่ด้านล่างเนี่ยยังขยับกันน้อยมากฮะ นะขยับกันน้อยมาก คุณนะคุณพลัด นะล้อบล็อก ล้อพิมพ์เยอะมาก พระแต่ละเกจิไม่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเลยนี่นะฮะนะเขาบอกนะครับคนทางนั้น เนื้อดินพระเกจิดังๆแทบไม่เจอเลยฮะ เออนะฮะเนื้อดินฮะคือเนื้อดินเนี่ยนะผมผมบอกบอกอย่างนี้นะเนื้อดินในปัจจุบันเนี่ยถ้าทำเนี่ยนะฮะมันไม่เหมือนของเก่าฮะทำไม่มันมันเหมือนงานใหม่เนี่ยทำไม่ค่อยมีเสน่ห์ฮะนะผมเห็นหลายๆหลายๆยิ่งเป็นเนื้อดินเผาเนี่ยเพราะว่า ดินเผาสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีมวลสารมีอะไรนะครับแล้วจะมีมี นะเนื้อจะจะหยาบอ่ะแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาเผามาเนื้อละเอียดมากเขาโอ้โหเขาร่อนแบบละเอียดนะละเอียดแล้วก็เนื้อมันจะเนียนอ่ะพอปั๊มออกมามันเนียนเลยนะมันขาดเสน่ห์ฮะมันไม่เหมือนของโบราณอ่ะนั้นคนก็ทำเนื้อดินเผาเนี่ยทำกันน้อยมาก นะแต่ถ้าถ้าดึงไปทำแบบโบราณนะครับมันเคยมีนะเคยมีจตุคามรามเทพเนื้อดินเผาเอาไปทำแบบโบราณนะดึงไปทำแบบโบราณโอ้โหเนื้อเนี่ยนะได้อารมณ์ได้อารมณ์แต่ว่าถ้าจะมาทำแบบแบบยุคใหม่ที่เขาทำเนี่ยนะเขาจะล่อนแล้วเขาปั๊มโอ้โห นั้นเนื้อละเอียดมากฮะเนียนเลยนะคือพอออกมาแล้วมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ฮะ คุณสันติสุข คิดถึงมากครับอาจารย์รักและคิดถึงเสมอครับภาพไหนผมก็ลืมนะภาพไหนผมก็ลืมครับผมขาดขาดหายหายอยู่ครับ นะคุณ คุณชนิดาสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับ คุณสนมสวัสดีครับอาจารย์คุณสรไกรใช่ครับอันนี้เห็นด้วยครับถ้าขอแล้วไปเช็คดูว่าคนที่มาพระ น้อยมากๆสร้างไปก็ขาดทุน นะครับก็หยุดสร้างก็แค่นั้นส่วนเงินที่ถวายหลวงพ่อก็ทำบุญครับนะเนี่ยฮะก็เป็นอย่างนั้นไปนะครับนะคุณพลัดหลวงพ่อพัดท่านอายุมากแล้วต้องรีบสร้างถึงต้องหยุดสร้างหลวงปู่บุญมาท่านอายุยังไม่เยอะไม่ต้องรีบสร้าง ก็ได้ทยอยสร้างปีละ สามถึงห้า รุ่นก็ได้ยังมีเวลาสร้างอีกเยอะนะฮะอันนี้เป็นเป็นความคิดนะฮะนะเป็นความคิดแต่เขาก็มองต่างมุมนะฮะมันก็ยังมีคนมองต่างมุมอยู่นะครับว่า นะครับการสร้างเนี่ยนะอาจจะ อาจจะมองคนละคนละอย่างนะครับนะแต่ที่ที่คุณบอกมาเนี่ยมันก็มันก็มันก็ได้นะฮะมันก็มีเหตุมีผลนะฮะ คุณชัดชัยเห็นด้วยครับนะคุณคุณจักรินกระแสไอ้ไข่เป็นไงบ้างครับเนี่ยผมเพิ่งพูดไปตอนต้นชั่วโมงนะเงียบฮะนะตอนนี้เงียบกระแสไอ้ไข่เนี่ยนะครับเงียบพอสมควรนะฮะ คุณทีเจ้าสัวหลวงพ่อทองครับเจ็บและจุกแน่สายนี้อดีตมีให้เห็นมาแล้วฮะ เออก็แล้วแต่นะครับไม่แน่นะนะไม่แน่นะครับก็ลองดูก่อนนะครับลองดูก่อนนะอย่าเพิ่งไปตีปาหน้าใส <laughs> คุณสมภพสวัสดีครับอาจารย์คุณอดิศักดิ์น่าคิดครับอาจารย์คุณประพันธ์หลวงปู่เจครับอาจารย์นะหลวงปู่เจเนี่ยเมื่อก่อนหน้านั้นผมผมพูดบ่อยนะพักหลังนี่ไม่ไม่ค่อยได้พูดถึงท่านสักเท่าไหร่หลวงปู่เจพระดีฮะนะหลวงปู่เจท่านยืนเสกนะยืนเสกกลางแดดเลยนะหลวงปู่เจ คุณนะคุณสวัสดิ์สวัสดีครับอาจารย์อยู่อย่างสันโดษ สวัสดีครับอาจารย์สบายดีนะครับสบายดีคุณทีเจ้าสัวหลวงพ่อนะคุณสลาวุธสวัสดีครับอาจารย์คุณสมภพสวัสดีครับอาจารย์คุณอุดมสวัสดีครับอาจารย์คุณปอปุ้ยบุรีรัมย์สวัสดียามเย็นครับอาจารย์นะคุณบอพิษใช่ครับขอบคุณสื่อที่มีจรรยาบรรณครับคุณนัทหลวงปู่องค์ไหนก็เจ็บจุกทั้งนั้นแหละถ้านักสร้างแห่มาสร้างแบบหลวงพ่อพัดนะนะ <laughs> นะเขาเขาเขาก็มีความคิดเห็นแบบนี้นะครับนะก็มีฮะนะแล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านนะครับคุณที นะเจ้าสัวหลวงพ่อทองกลัวจะเป็นเหมือนเจ้าสัวหลวงปู่บัวจังนะฮะมันมันจริงๆมันคนละแบบนะ มันคนละแบบคนละที่คนละถิ่นแล้วผมคิดว่ามันคนละจังหวะด้วยนะมันคนละจังหวะด้วยนะครับเราจะไปบอกว่าอ่ะตรงนั้นเดี๋ยวจะเหมือนกับตรงนี้มันเป็นการคาดการณ์นะฮะเป็นการคาดการณ์ผมว่านะตรงนี้เราต้องดูเราต้องดูกันต่อไปนะครับต้องดูกันต่อไป นะบางทีเราอย่าเพิ่งไปตีปาหน้าไซนะครับนะพระกั๊ก เป็นกระแสครับนะคุณณัฐการหลวงปู่บุญรอดวัด กุดคูนจังหวัดอุบลราชธานีกำลังสร้างรุ่นแรกครับคุณวสันต์สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ คุณกันนรงค์ เพิ่งเช่าพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวมาศักดิ์สิทธิ์มากครับอ่ะมีกระแสนะครับพญาเต่าเรือนนะฮะนะตอนนี้ประสบการณ์เขาเยอะ คุณชนทัศน์หลวงปู่ชุบวัดวังกระแจะนี่องค์นี้น่าเก็บนะน่าเก็บนะครับหลวงปู่ชุบเนี่ยวัดวังกระแจะนะฮะคุณนะ คุณวสันต์รบกวนสอบถามนะครับอาจารย์พระยอดธงมีพุทธคุณด้านไหนนะยอดธงเนี่ยเป็นพระแห่งชัยชนะนะครับนะสมัยเมื่อก่อนพระยอดธงเนี่ยเขาจะเอาไว้ออกรบนะนะออกรบเป็นเป็นพระแห่งชัยชนะนะครับนะเขาจะมีเดือยนะครับพระยอดธงเนี่ยจะมีเดือยอยู่แล้วก็เอาเดือยเนี่ยผูกนะผูกกับยอดธงแล้วก็เป็นพระแห่งชัยชนะเนี่ยแหละครับออกรบทีไรก็มีแต่ชัยชนะเป็นเป็นพระแบบนำอ่ะนะครับนั้นเนี่ยพระยอดธงที่คนที่เขาเกจิเขาสร้างเนี่ยเขาสร้างแล้วมาให้ลูกศิษย์ลูกหาบูชาพระยอดธงก็คือว่านะเป็นพระที่เป็นขวัญกำลังใจแห่งการประกอบอาชีพเดี๋ยวนี้ก็เราต้องการชัยชนะข้าศึกของเรามีมีใครบ้างนะเราต้องดูนะตอนนี้วัตถุมงคลทำมาก็เพื่อต่อสู้กับข้าศึกข้าศึกของเรามีใครบ้างตอนนี้ไม่ใช่ นะไม่ใช่จะสู้รบตบมืออะไรกับใครที่เป็นข้าศึกจะแย่งชิงดินแดนกันไม่ใช่ฮะข้าศึกของเราตอนนี้ก็คือพวกโรคร้ายต่างๆที่มีเข้ามาเนี่ยปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยปากท้องคู่แข่งเนี่ยไอเนี่ยคือข้าศึกของเราถ้าเรามีนะพระยอดธงไว้นะก็เท่ากับเราเนี่ยนะเป็นขวัญกำลังใจยามออกศึกกับนะกับสิ่งที่เป็นนะเป็นศัตรูของเราพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคไม่ว่าจะเป็นนะปัญหาเศรษฐกิจปากท้องอะไรพวกนี้นะครับ คุณวรทัศน์ศรัทธาทำให้ปาฏิหาริย์เกิดฮะคุณสรวิทย์ ห้าสิบห้าโยกคันเกียร์ฮะ <laughs> คุณอุดมอาจารย์ครับวัวธนูของหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ลงยาสวยมากครับน่าเก็บมากครับมีชุดกรรมการสามตัวราคาไม่แรงครับอาจารย์นะตอนนี้วัวธนูกำลังมานะฮะนะวัวธนูกำลังมาปีนี้ปีวัวฮะแต่แปลกนะครับว่าเขาไปทำเหรียญเนี่ยมีเหรียญเสือออกมาเสือเข้าไปอยู่ในเหรียญเยอะมากดูแต่ละเหรียญแต่ละเหรียญตอนนี้ออกแบบมาต้องมีเสือฮะนะต้องมีเสือแล้วก็มีพยัคฆ์นะมีอะไรตรงนี้อะไรอยู่ในเหรียญนะครับนะก็จะมีเสือนะเสือกระโจนนะเสือเหลียวหลังเสือคาบดาบนะเสือหัวขาดนะเขาก็จะมีเสือเสือเนี่ยนะครับนะ ส่วนใครที่ชอบลักษณะแบบเสือๆอย่างเนี้ยก็เช่าได้นะครับส่วนใครที่อยากจะไปทางเครื่องรางประจำปีอย่างนี้นะฮะนะอย่างปีนี้นะปีวัวเนี้ยก็อาจจะไปบูชานะเอาวัวมานะครับนะผมเห็นบางคนนี่โอ้โห เช่าเช่าเยอะมากฮะเอาไปเป็นฝูงเลยวัว <laughs> นะเช่าเยอะมากนะครับ ศิษย์หลวงปู่บุญหลวงพ่อชั้นไหนดังหรือเปล่าครับนะท่านก็มีชื่อเสียงนะฮะ คุณนะธนาธนาฤทธิ์สวัสดีครับอาจารย์เป็นการหยั่งกระแสหรือเปล่าครับที่ทีมสร้างสร้างพระหลายเกจิครับ ก็ก็เป็นไปได้ฮะเป็นไปได้เหมือนกันอย่างกระแสก็เป็นไปได้เพราะว่านะยังไงก็ต้องนะต้อง นะต้องปูออกไปฮะนะปูออกไปถ้าว่าองค์ไหนองค์ไหนมีกระแสมาก็ก็โอเคถ้าไม่มีกระแสแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อเขาทำเขาเขาเปิดจองออกไปแล้วเนี่ยเขาต้องจำทำให้จบนะ นะคนสร้างในปัจจุบันเนี่ยเขารับผิดชอบอยู่ถ้าเกิดว่าเขาเปิดออกมาแล้วเขาต้องทำให้จบแต่มีมีนักสร้างบางกลุ่มบางคนเท่านั้นนะที่โยนหินถามทางพอโยนออกมาแล้วเนี่ยนะครับพอยอดไม่ไปก็เลิกแต่ยอดเขาจองกันอยู่เนี่ยมันก็ลำบากนะฮะมาคืนยอดกันอะไรกันมันก็มีนะมีลักษณะแบบนี้อยู่นะแต่แบบนี้จะอยู่ในวงการลำบากนะครับพอคนเขารู้ว่าคุณทำอย่างนี้เนี่ยอีกหน่อยเขาก็ไม่เอากับคุณนะฮะ คุณอนันต์สิบรุ่นหลวงพ่อพัดนิยมรุ่นไหนบ้างครับนะ <laughs> โอ้อย่าอย่าให้รู้อย่าให้ไประบุเลยครับนะให้ท่านให้ท่านไปดูเอาเองแล้วกันนะให้ท่านไปดูเอาเองแล้วกันว่าเพราะว่าถ้าท่านพูดมาสิบรุ่นเนี่ยมันเยอะกว่านี้นะ <laughs> มันเยอะกว่านี้นะครับ นะคุณอนุสรณ์หลวงพ่อทองสุขครับระยองฮะหลวงพ่อทองสุขฮะ นะเดี๋ยวผมนะผมกำลังกำลังจะพูดถึงนะครับหลวงพ่อทองสุขเดี๋ยวกำลังจะดูดูแล้วก็มาพูดให้ท่านฟังนะฮะ คุณสมศรีสวัสดีครับอาจารย์ตอนนี้หลวงปู่บุญมากระแสแรงไหมครับนะเท่าที่บอกฮะเท่าที่บอกกระแสเนี่ยช่วงแรกมาดีมากนะครับมาแรงจริงๆแต่พอหลวงพ่อพัดมีการปลุกเสกอะไรแล้วเนี่ยนะครับนะหลวงพ่อทองรู้สึกจะแผ่วๆไปหน่อย นะคุณอุดมอาจารย์ครับการบูชาพระขุนแผนภายต่างๆถ้ามีเด็กเล็กเวลาบูชาเด็กจะร้องทั้งวัน นะไม่เหมาะที่จะบูชาจริงหรือเปล่าครับนะมันไม่แน่นะฮะตรงนี้มันมันก็ไม่ได้ชัดเจนลงไปแบบนั้นนะฮะมึงจะชนะได้ไงโอ้โห <laughs> นะชื่อเฟซคุณนี่น่ากลัวเยอะใกล้จะล้นตลาดแล้วครับช่วงนี้โอกาสเลือกเล่นของคนเช่ามาแล้วครับนะโอกาสนะโอกาสของคนเช่ามาแล้วราคาก็ได้เบาด้วยนะครับนะคุณวันชัยนะคุณภูริจะไปบูชาที่ไหนครับนะก็ศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วไปแหละครับท่านใกล้ที่ไหนท่านก็ไปบูชาที่นั่นคุณแก้วแก้วสวัสดีครับอาจารย์ภูริร้านอยู่ไหนครับ อ๋อร้านเอกคัมภีร์นะเอกคัมภีร์อยู่ข้างวัดสวนแก้วจังหวัดนนท์นะฮะนาหมู่บ้านเปี่ยมสุขแต่ว่าพระมีไม่เยอะฮะนะพระมีไม่เยอะเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเขาเอาเป็นบางรุ่นที่มาเท่านั้นเองไม่ได้มีทุกรุ่นนะดูที่อื่นก่อนดีกว่านะฮะนะดูที่ร้านอื่นก่อนดีกว่า นะคุณวีรพัฒน์ต้องเลือกรุ่นเล่นครับถูกต้องฮะเลือกรุ่นเล่นนะฮะนะท่านก็ถึงบอกอ่ะผมถึงมาพูดให้ท่านฟังเนี่ยเพื่อให้ท่านได้มีโอกาสในการตัดสินใจอย่าด่วนได้อย่าด่วนเร็วเดี๋ยวนี้เนี่ยการตัดสินใจด่วนได้ด่วนเร็วเนี่ยมันเร็วมากแล้วคนเนี่ยนะครับนักสะสมเราเนี่ยนิสัยเสียอย่างหนึ่งนะอยากได้อะไรต้องเดี๋ยวนั้นอันนี้นิสัยของของนักสะสมเลยนะท่านลองถามนิสัยตัวท่านเองดูมาเข้าสู่วงการพระจะเป็นอย่างนั้นน่ะถ้าอยากได้วันนี้อยากได้ต้องได้ถ้าไม่ได้วันนี้คือไม่เอาแล้ว นะครับจะเป็นอย่างเนี้ยนะไอ้การที่อยากได้แล้วต้องได้ แล้วต้องได้เลยเนี่ยมันทำให้มีโอกาสพลาดสูงมากอันเนี้ยเป็นการพลาดของคนวงการพระจริงๆนะครับนักสะสมเนี่ย แล้วเดี๋ยวนี้สมัยเมื่อก่อนมันมันยังกลับตัวได้ทันฮะเพราะว่าคุณไปเนี่ยเพราะว่าคุณไปจองนะคุณต้องไปจองที่ร้านพอคุณไปเห็นข้อมูลคุณต้องไปจองที่ร้านใช่ไหมแต่พอว่าพอคุณไปเห็นข้อมูลใหม่คุณบอกเออเอาไว้ก่อนเถอะรุ่นนี้แต่เดี๋ยวนี้มันไม่เขาจะส่งนะท่านจะเห็นตามออนไลน์เลยโอ้รุ่นนี้อยากได้พออยากได้เสร็จพอคุณติดต่อไปเขาบอกว่าโอนนะคุณโอนทางบัญชีได้เปล่าโอนนะคุณอยากได้คุณก็โอนทันทีอะนะพอโอนเสร็จนะโอนเช้าพอเย็นมาดูข้อมูลโอ้ย นะน่าจะเอาน่าจะเอารุ่นนี้มากกว่าน่าจะเอาองค์นี้มากกว่าเนี่ยแต่โอนเอารุ่นนี้ไปแล้วนะตัดสินใจผิดไปแล้ว เนี่ยมันจะเป็นอย่างเนี้ยเพราะว่าคุณใจเร็วด่วนได้ไงนะใจเร็วด่วนได้นั้นคุณต้องมานั่งนึกก่อนนะฮะต้องมาดูข้อมูลให้รอบคอบก่อนว่าคุณจะจองเพราะเดี๋ยวนี้มันโอนได้ไวอ่ะนะเขาเรียกว่านะสิงโอนไวเดี๋ยวนี้สิงโอนไวเห็นไหมฮะนะเพราะบัญชีอยู่กับมือนะอยู่ๆเท่าไหร่ก็โอนเลยเท่าไหร่นะสามหมื่นอ่าเดี๋ยวผมโอนเลยสามหมื่นโอนเลยนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คเช็คบัญชีได้เลยโอนเสร็จพอโอนเรียบร้อย ตกเย็น มานั่งดูข้อมูลโอ้โห นะรุ่นนี้ เอารุ่นนู้นก็ดีแล้วเนี่ยไปเอารุ่นนี้นะไม่เป็นไรเอาไปแล้วนี่นี่คือใจเร็วด่วนได้นะครับนั้นท่านต้องต้องตัดสินใจให้ดีนะครับนะเพราะเดี๋ยวนี้มันไวมากการโอนก็ไวการอะไรก็ไวนะฮะ คุณวันชัยอาจารย์พยัคฆ์ชนะจนมีกำหนดปลุกเสกหรือยังครับนะอันนี้ไม่รู้นะครับนะไม่รู้ว่าเขากำหนดหรือยังนะฮะคุณวิชิตหลวงพ่อพัดผมก็เล่นแต่รุ่นแรกๆครับนะคุณอารมณ์หลวงปู่ฟั่นภาษาโทนะครับ นะที่เพชรบูรณ์นะน่าศรัทธามากครับสายหลวงพ่อเดิมฮะคุณเสือนะฮะหลวงปู่มหาศิลาก็แรงอยู่ครับคุณสุทัศน์สวัสดีครับอาจารย์คุณสแน็ค หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับนะคุณณรงค์นะสวัสดีครับอาจารย์คุณสุทัศน์พระอาจารย์ดิเลกอดิเลกสร้างเองทำเองครับแหมพระอาจารย์ดิเลกนี่ก็ นะเขาก็ก็พูดถึงกันทุกวันกันนะฮะคุณโดมโดมปกรณ์นะโดมปกรณ์ นะหลวงปู่เหลืองบุรีรัมย์ครับนี่ท่านดังนานแล้วครับหลวงปู่เหลืองอะนะครับคุณทีหลวงพ่อเฉลิมวัดพระญาติเก่งและน่าเก็บครับนะหลวงพ่อนะหลวงพ่อเฉลิมท่านเก่งนะครับวัดพระญาติเนี่ยมานะเพชรรอพูดถึงหลวงพ่อมาลัยบ้างครับนะหลวงพ่อมาลัยฮะ นะเกจิดังสมเด็จไผ่นะครับ คุณ นะคุณจอจ๊อบข้าศึกเราคือนายกตู่ครับ <laughs> คุณนะไม่เอาไม่เอาคุณอย่าพาผมเข้าไปหาการเมืองนะเพราะว่าการเมืองเนี่ยเล่นแล้วเปลืองตัวนะครับนะเดี๋ยวเข้าไปพูดแล้วเดี๋ยวรายการผมหายนะเพื่ออนาคตสวัสดีครับอาจารย์นะคุณสมภพอาจารย์ให้ความรู้ดีครับคุณติ๊กดำสวัสดีครับอาจารย์คุณวีรพัฒน์ปัจจุบันทีมสร้างสำคัญในการตัดสินใจจองบูชาครับนะคุณอนันต์อาจารย์ ว่าหลวงพ่อยอดมาหรือเปล่าครับแหมนะ นะหลวงพ่อยอดนะ <laughs> เห็นเห็นเขาเห็นเขาเห็นเขาโพสต์กันใช่ไหมเห็นเขาโพสต์กันแบบคึกคักคึกคักหลวงพ่อยอดนะก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะฮะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งมาหรือเปล่าเนี่ยน่าสนใจเพราะหลวงพ่อยอดเนี่ยบุคลิกลักษณะท่านได้นะ นะบุคบุคลิกลักษณะท่านได้ นะแล้วก็เป็นเกจิที่ผมว่านะองค์นี้มีวิชานะมีมีของดีอ่ะนั้นก็ลองดูกันต่อไปนะครับหลวงพ่อยอดก็มี